สวัสดีค่ะ
วันนี้นาริตะเป็นอะไรคะ
ซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบกับใคร อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ดูนะ
ไปดูเลย
ไปเลย ดึงแล้ว
เล่นซ่อนแอบกับลุงเหรอ
นี่ดึงแล้ว
คนไข้พี่น้องคนไข้กำลังไข้ คนไข้กำลังฟื้นตัว นี่แต่หายไข้ได้ยังคะบอก FC สิ
ไปดูค่ะ
อ่ะเดินมาดูอะไรคะลูก
ดูเลยนะคะ
หืม
ไปค่ะ
ไปไหนคะ อุ้ย ลุงหาย ลุงหาย
ไป
คนเก่งจังเลย ที่ไหนเหรอ
จะพาน้อง
ใส่รองเท้าด้วยลูก
ไปหาน้อง พรุ่งนี้ก็ไปหาน้อง
อย่าตัว
ฮะ
แต่ตัวเขาจะไปยังไง นี่ ตอนนี้ลงดูเลย ลงเลย เอาปั่นโชว์ด้วยออกกำลังกายลงไป ร่างกายแข็งแรง ที่แต่ร่างกายแข็งแรงเย่ไปลูก
ไปเล่นมากเลย
เย่ปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยไปเล่นข้างนอกเลยไปลงดู ปั่นเลยปั่นเลย นี่มาหาลุงปั่นมาหาลุง
ปันปันลูกปัน
โอ้โหเก่งจังเลย
โอ้ยฝนลูกฝนนี่ฝนนี่เข้ามาเข้ามา
ไปเลยปั่นเลยปั่นเลย ไปลุงฉันเลย ไปจ๋า
มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวลงมาแล้วลูกนะลงไปขี้ก่อนเด้อ ปุ๊บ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  เดี๋ยวลงมานะจ๊ะ
ลุงหายไปไหนแล้ว บอก FC ที่หนูหายไข้หรือยังคะ หนูหายไข้หรือยังแคร์แบร์
แล้ว
หายแล้วค่ะ หนูกำลังฟื้นตัวค่ะ FC ค่ะ
ไปดูเร็ว
ลิตาไปดูเลยเร็วๆป้าถ่ายคลิปให้ลิตาอยู่ไงลิตาไปดูเลยค่ะไปดูเลย
ไปดู หนูกลัว
<coughs> ลุงมาลุงลุง
ไป
ลุง ไงลุงมาแล้วไปค่ะไปดูไปดู
ไม่ มา
ป้าถ่ายคลิปอยู่ดูเสียงอะไรไม่เอา
ไป
ลิตาไปดูเลยเสียงอะไร
ทำอะไร มันติดลูก ทำอะไร อยู่ไหนวะ ที่ตากันไหนเนี่ย ไม่เห็นที่ตาไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนเนี่ย ไปหาแม่จ๋า ไอ้หยอง
อะไรคะลูก
เอา ไปอยู่เลย
ก็ตีเลย
ตีใคร
ไปตีเลยโอ้ยจุงลงมาให้ป้าที่
ตีลงไป
นี่จัดการเลยจัดการลุงเลย
ลูกจับเลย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 
จัดการลุงเลย นี่สาวมาจัดการลุงก่อนเร็วๆ
จะไปไหนปะ
โอ้ โอ้โอ้จัดการเลย
ลูกเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย โอ้ลูกเจ็บจังเลย ลูกเจ็บจังเลยนะลูก ฮะลูกเจ็บจังเลย
ไปเลย
ไปเลยไปไหนอ่ะ โอ้ไปเลยไปเลยไปเลย ครับ ไปเลย